คามาลา แฮร์ริส ชื่อนี้เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ ยิ่งช่วงหลังของการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ยิ่งได้ยินมากยิ่งขึ้น บ้างก็ว่าเธอค่ะในฐานะผู้ที่ลงสมัครตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐคู่กับโจไบเดนอีกสมัย อาจจะเข้ามาแทนที่ไบเดนค่ะ เหตุก็เนื่องมาจากว่าการประชัน
Let me close with this.
วิสัยทัศน์ที่
I know I'm not a young man.
ผ่านมานะคะ เสมือนเป็นฝันร้าย ของทั้งไบเดนแล้วก็พรรคเดโมแครต
Take the Well, I know.
แล้วก็ทำให้ไบเดนเนี่ยเจอกับกระแสกดดันให้ถอนตัวออกจากการเลือกตั้งนี้ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีข่าวออกมานะคะว่าทีมที่อยู่ในพรรคเดโมแครตเองที่สนับสนุนแฮร์ริสเนี่ยก็เริ่มต้นแคมเปญหาเสียงให้เธออย่างเงียบๆในฐานะประธานาธิบดีด้วยซ้ำเนื่องมาจากว่าอาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้น และปรากฏว่าสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาประกาศถอนตัว และเสนอชื่อคามาลาแฮร์ริสให้รับไม้ต่อจากเขาค่ะ แฮร์ริสนะคะเกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมปี 1964 ค่ะ ที่ย่านเบิร์กลีย์เมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนีย ในครอบครัวที่พ่อของเธอนะคะเป็นคนเชื้อสายจาเมกา แล้วก็แม่เชื้อสายอินเดียพบรักกันในตอนที่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง เธอเคยบอกเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเธอด้วยนะคะว่าเธอได้เข้าร่วมเดินขบวนหาเสียง แล้วก็เติบโตรายล้อมมากับผู้ใหญ่ที่ใช้เวลาทั้งหมดที่มีออกมาประท้วง และตะโกนเรียกร้องแต่คำว่ายุติธรรม หลังจากที่พ่อแม่เธอหย่ากันค่ะ ตอนที่เธอยังเด็กอยู่ เธอก็ได้ไปอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็น้องสาวที่ชื่อว่ามายานะคะ ก่อนที่จะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโฮเวิร์ด ซึ่งเป็นสถาบันของคนผิวสีในวอชิงตัน ตลอดเวลาที่คามาลาแฮร์ริสศึกษาอยู่ที่นั่นเนี่ย เธอก็ได้เข้าร่วมชมรมทางการเมืองของผู้หญิงด้วย หลังจบการศึกษานะคะ เธอได้กลับมาอยู่ที่ซานฟรานซิสโกเบย์แอเรียค่ะ เพื่อศึกษาต่อที่โรงเรียนกฎหมาย และในเวลาต่อมาเธอก็ได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพอัยการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ซึ่งก็เป็นก้าวที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับครอบครัวที่เป็นนักเคลื่อนไหวของเธอยิ่งนักค่ะ ส่วนการเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองของเธอนะคะ เริ่มต้นขึ้นในปี 2003 ค่ะ เมื่อเธอได้เริ่มต้นอาชีพอัยการเขตซานฟรานซิสโกค่ะ แต่ว่าจริงๆ ตอนนั้นก็มีเพียงคนในพื้นที่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะที่รู้จักเธอ ซึ่งแนวทางการแนะนำตัวเองให้คนอื่นได้รู้จักเธอก็เป็นวิธีบ้านๆเลยนะคะ อย่างข้อมูลจากสำนักข่าว ABC News เนี่ยนะคะบอกว่าแฮร์ริสเนี่ยเคยใช้โต๊ะเหล็กเอามาตั้งอยู่หน้าร้านขายของ เพื่อที่จะทำการพบปะทำความรู้จักกับผู้คนในพื้นที่จนกระทั่งช่วงปลายปี 2007 ค่ะ ตอนที่เธอก็ยังเป็นอัยการเขตซานฟรานซิสโกอยู่ เธอเนี่ยขยับเข้าใกล้เวทีการเมืองมากขึ้น และตอนนั้นเองค่ะ เป็นช่วงที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยกำลังลงเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่ จนกระทั่งโอบามาเนี่ยชนะการเลือกตั้งนะคะ ปี 2010 โอบามาก็เลยเสนอชื่อแฮร์ริสไปลงแข่งในสนามของตำแหน่งอัยการสูงสุดของรัฐแคลิฟอร์เนีย ก่อนที่เธอจะได้รับชัยชนะ และปรากฏว่าอีก 4 ปีต่อมา เธอก็ชนะต่ออยู่ต่ออีกสมัยค่ะ ปี 2016 นะคะ ชื่อของคามาลา แฮร์ริสก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เธอได้รับเลือกให้เป็นวุฒิสมาชิกของพรรคเดโมแครตนะคะ กิตติศัพท์ที่คนคุ้นเคยมากๆก็คือการที่เธอเป็นไม้เบื่อไม้เมาไปงัดข้อกับนโยบายสุดโต่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะซึ่งหนึ่งในคำถามที่แฮร์ริสถามอย่างดุเดือดกับเบรต คาวานอนะคะผู้ที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเสนอชื่อให้เป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุด คือแฮร์ริสเนี่ยนะคะถามคำถามจี้ไปเลยบอกว่า คาวานอในฐานะที่คุณเป็นผู้พิพากษาเนี่ยคุณรู้กฎหมายใดๆก็ตามที่ให้อำนาจรัฐบาลของทรัมป์ตัดสินใจเกี่ยวกับร่างกายของผู้ชายใช่หรือไม่ปรากฏว่าคำถามนี้เนี่ยนะคะผู้พิพากษาคาวานอเนี่ยตอบว่าไม่ใช่ไม่รู้ไม่เกี่ยว แต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะคะกลับเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมให้กับกลุ่มผู้หญิงที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของตัวเองแล้วก็สิทธิในการทำแท้งค่ะในฐานะบุคคลที่ถูกมองว่าต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรีปกป้องคนผิวสีการออกมางัดข้อต่อกรกับวิวาทะของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็เลยทำให้เกิดกระแสของแฮชแท็กที่ชื่อว่ากามาเลิฟนั่นเองนะคะและนี่ก็คือกลุ่มคนที่ออกมาสนับสนุนคามาลาแฮร์ริสค่ะแน่นอนนะคะว่าฐาน
There are going to be many times in your life
เสียงสำคัญ ของเธอนอกเหนือจากคน ผิวสีก็ยังมีเด็กวัย
where you're going to be told
รุ่นผู้หญิงแล้วก็สุภาพสตรีทั้งหลาย
that can't be done.
รวมไปถึงผู้บริจาคของพรรคเดโมแครตระดับเบอร์ต้นๆนะ
It's never been done before. It's not time. They're not ready for it.
คะแล้วก็ บุคคลสำคัญที่อยู่ในพรรค
And then this is the one I love.
เดโมแครตด้วย
It's going to be a lot of hard work.
ทันทีที่รู้ข่าวใหญ่ว่าเธอมาแทนไบเดนเนี่ยค่ะ
Don't you listen?
ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ร่วมสนับสนุนเธอกันอย่างล้นหลามมีรายงานมานะคะว่าเธอสามารถระดมทุนหาเสียงจากเงินบริจาคได้ถึง50ล้านดอลลาร์ภายใน24ชั่วโมงหลังไบเดนประกาศถอนตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันแล้วก็ฮิลลารีคลินตันที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคู่ท้าชิงกับทรัมป์ค่ะออกมาโพสต์แถลงการอย่างเป็นทางการใน X นะคะโดยเน้นใจความสำคัญไปที่อย่าปล่อยให้ประเทศเราต้องอยู่กับผู้นำที่หวังจะเป็นเผด็จการอย่างทรัมป์อนาคตของประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งนี้แล้วส่วนบุคคลสำคัญในพรรคเดโมแครตนะคะที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวเก่งแทนไบเดนอย่างผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียกาวินนิวซัมเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะคะว่าในเวลานี้ไม่มีใครจะดีไปกว่าอัยการที่จะงัดกฎหมายมาสู้กับด้านมืดของทรัมป์แล้วค่ะส่วนพีทบูติเจจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็โพสต์บน X เหมือนกันบอกว่าเขาจะเลือกกามาลาแฮร์ริสเป็นผู้นำคนต่อไปของประเทศแล้วก็จะช่วยเหลือทุกอย่างด้วยส่วนสสหญิงรุ่นใหม่คนดังอย่างอเล็กซานเดรียโอคาซิโอคอร์เทสหรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า AOC ก็โพสต์สนับสนุนแฮร์ริสเหมือนกันค่ะแล้วก็ย้ำคำพูดของแฮร์ริสว่าจะรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะแม้ว่าในเวลานี้นะคะชื่อของกามาลาแฮร์ริสอาจจะมาเหนือคนอื่นๆในพรรคเดโมแครตแต่ว่า กระบวนการต่อจากนี้ที่ต้องจับตามองก็คือวันประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่จะจัดขึ้นที่ชิคาโก วันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคมนี้ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการเลือกตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการ สุดท้ายจะเป็นใครก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีล่าสุดนะคะมีรายงานว่าแฮร์ริสเนี่ยค่ะได้คะแนนเสียง
Republicans in Congress
โหวตหนุนจาก
are now calling for a nationwide abortion ban.
delegate มาเกินครึ่งแล้ว โดยคาดว่ากระบวนการนี้จะรู้ผลก่อนวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ซึ่งนักวิเคราะห์นะคะมองว่าการรวบรวมคะแนนเสียงให้ครบภายในเวลาอันสั้นเนี่ยเป็นการลดความไม่แน่นอนต่างๆในตัวแฮร์ริส
Some even from the moment of conception. The right of every woman in every state in this country
หลังจากมี กระแสคาดเดาไปต่างๆ นานาเลยเกี่ยวกับตัว แคนดิเดตคนอื่นๆ แล้วในเวลาเดียวกันก็จะได้
to make decisions about her own body is on the line.
ลดความแตกแยกภายใน พรรคด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ย นะคะมีสมาชิก
And I've said it before and I will say it again.
พรรคเดโมแครตบางส่วนนะคะที่เขา
How
เรียก ร้องให้เปิดกระบวนการสรรหาคนมาแทนไบเดนคือเขามองว่าจะได้ทำให้มันดูยุติธรรม
dare they? How dare they? Some even from the moment of conception.
ดูแฟร์จะได้ มีตัวเลือกอื่นๆนอกเหนือจากแฮร์ริสบ้างส่วนใครจะได้เป็น
The right of every woman in every state in this country
ตัวแทนตามกฎของ พรรคนะคะก็คือผู้สมัครราย นั้นเนี่ย ต้องผ่านเกณฑ์แล้ว ก็ต้องได้จำนวน
to make decisions about her own body is on the line.
โหวตตามที่กำหนดจาก คณะผู้แทนเลือกตั้งของหลายรัฐ รวมกันค่ะ
And I've said it before and I will say it
แฮร์ริสสุภาพสตรีดีกรีอัยการสูงสุดของรัฐแคลิฟอร์เนียในวัย 59 ปี กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวัย 78 ปี มาวันนี้พูดได้แล้วนะคะว่าทรัมป์ก็คือผู้สมัครเลือกตั้งที่อายุมากที่สุด ถ้าจะพูดถึงตัวเลือกที่มีความ fresh พูดถึงการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าแฮร์ริสก็ได้เปรียบในข้อนี้มากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งทรัมป์แล้วก็ไบเดนไม่อาจเติมเต็มได้ส่วนท่าทีของทรัมป์แล้วก็สมาชิกพรรครีพับลิ
I went to the World War II cemetery,
กันแม้ว่าเอาจริงๆ
World War I cemetery. He refused to go there.
แล้วเนี่ยทรัมป์ก็ ไม่ได้อยากจะให้ไบเดน
He was standing with a four-star general,
เนี่ยถอนตัวออกไป สักเท่าไหร่เพราะว่า
and he told me, he said, "I don't want to go in there because they're a bunch of losers and suckers."
ไบเดนก็มีจุดอ่อนที่เยอะกว่านะคะแต่ว่าการเปลี่ยน ตัวผู้สมัครเป็น
You got to ask these people to put up the money.
แฮร์ริสก็ไม่ได้แตก ต่างจากไบเดนสักเท่าไหร่โดยเฉพาะ
We're over $100 billion
เรื่องของนโยบาย
more spent, and it has a bigger impact on them.
แล้วก็แคมเปญ หาเสียงค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางฝั่ง Republican ก็ยังได้มัดความผิดของแฮร์ริสเข้าไว้กับความล้มเหลวในการบริหารประเทศของไบเดนด้วย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องชายแดนทางตอนใต้ของประเทศที่แฮร์ริสเองเนี่ยก็ดูแลจัดการเรื่องวิกฤตผู้อพยพอยู่ โดยแถลงการของทีมหาเสียงทรัมป์เนี่ยยืนกรานนะคะว่าแฮร์ริสค่ะจะเข้ามาทำให้คนในชาติย่ำแย่กว่าสมัยของโจไบเดนซะอีกค่ะ แม้ว่าในเวลานี้นะคะเส้นทางของคามาลา แฮร์ริสอาจจะดูสดใสโรยด้วยกลีบกุหลาบมาครึ่งหนึ่งแล้ว เนื่องมาจากว่าเธอได้รับการเสนอชื่อโดยตรงจากประธานาธิบดีไบเดนรวมไปถึงยังได้คะแนนเสียงตอนนี้เนี่ยก็มีจำนวนมากพอที่น่าจะเป็นตัวแทนของพรรคแล้ว แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าเดี๋ยวต้องรอผลอย่างเป็นทางการในวันประชุมใหญ่ของพรรคและถ้าเกิดว่าชื่อเธอผ่านเข้ารอบนั้นไป 5 พฤศจิกายนนี้ เราคงได้เห็นชื่อของคามาลา แฮร์ริสผู้หญิงผิวสีเชื้อสายเอเชียคนแรกลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในเวทีการเมืองสูงสุดของสหรัฐค่ะ